จักบ่ ใช้หน่วยงานของราชการ บ่ว่าสิเป็นป่าไม้ บ่ว่าสิเป็นที่ดิน บ่ว่าสิเป็นสำนักพุทธ ยุยงจากปากคน ให้ไปไล่พระอยู่หั่น ให้ไปไล่พระอยู่หม่องนี้ ฉะนั้นบอกไปเลย บ่ต้องปิดบังนะ บ่ต้องปิดบังดอก คนประเภทนี้เฮ็ดแบบประเภทนี้ ส่ำกันกับฆ่ายุง ยุงนี่เป็นสัตว์ที่บ่มีค่าสำหรับมนุษย์เลย เข้าใจบ่ บ่มีค่าก็แล้วกัน มดดำมดแดงยังมีค่า ย่อยสลายสารอินทรีย์อันนั้นนี่ ไส้เดือนยังมีค่าในการทำปุ๋ยได้ เข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย ไล่ให้เบิ่งเลยก็ได้ ปลวกก็ยังมีค่าในการย่อยกกไม้กกไหล หรือแกะนั่นนี่ ให้เกิดเป็นนั่นน่ะได้ เป็นจั่งซั้นเด้ แต่สิ่งที่บ่มีเลยคือยุงเด้อ พวกเจ้าหาค่าของยุงเบิ่งดู กินได้อยู่บ่ เนาะ เฮ็ดปุ๋ยก็บ่ได้นะ <laughs> จั่งซั้นตั๊ว สิไป แล้วก็ไล่คุณค่าของสัตว์ ยุงนี่บ่มีเลยนี่ เป็นอันดับโลก มดแดงมี ปลวกมี มดแดงที่กินไข่ได้ก็มี ยับไปเป็นไก่เป็นขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เอิ้นว่าไล่ลำดับบาป ถ้าแม่นเฮาไปฆ่ามัน จักบ่ ไล่ลำดับบาป เฮายุงนี่บ่มีหยังเลยนะ แต่คนที่ทำลายผู้อื่น คนที่ทำลายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทำลายพระสงฆ์ ไล่หยังก็แล้วแต่ ทำลายสิ่งเหล่านี้บ่มีค่า จัดการได้เลย บ่ต้องบังแม่งดอก ฟาดแม่งโลด เข้าใจบ่ล่ะ ไผสิว่าได้มึงว่าโลดว่ะ มันจะคายแล้ว อัน พระสงฆ์เฮาผู้ดีๆ นั่นถูกทำลาย โดยหน่วยงาน โดยองค์กร จากบุคคลที่บ่พอใจหนึ่งเด้ เนาะ อย่าย้านหลายนะ องคุลิมาลก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อยู่ไหม สันตติอำมาตย์ทั้งฆ่าหลายกว่านั้นตั๊ว นายโจรฆาตเนาะ โดยตำราเพิ่นว่า 35,000 คนเด้ บัดสุดท้ายบรรลุอนาคามี นี่ในตำรา โอ้ บ่อยู่หั่นดอก เขาก็ไปเลยแหละเว้ย เนาะ จั่งซั้น แต่พวกเฮาเฮ็ดผิดจั่งมาก็ซ่างแม่งดอก <laughs> จักว่าล่ะ ลมหายใจ แต่ว่าเว้นไว้เด้อ อนันตริยกรรมห้า เด็ดขาดจะเฮ็ด นอกนั้นได้เบิด บรรลุคือเก่า จักว่าล่ะ บ่ปิดบังมื้อนี้ สัตว์เลย บ่อะลุ่มอล่วยกับไผล่ะ ไผสิว่าแนวใดว่าโลด กูเป็นผู้เห็นมา สิมาตัดสินหยังกับกูเนาะ <laughs> เอาอิหยังยากอะ เข้ามาลมหายใจนี่โลด พวกทำแท้งมาหลายปานใดก็ซ่าง เข้ามาลมหายใจ เคยฆ่าคนมาหลายปานใดก็ซ่าง เข้ามาลมหายใจ ดับเบิด นี่แหละ ฝึกทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชินก็ไปถึงตัว มันศูนย์อิหยังก็บ่รู้เลย <laughs> ศูนย์ตัดสินบ่ <laughs> หาแต่เรื่องด่าตัดสิน นั่นแหละ ที่จริงนั่นน่ะ พยายามที่สิออมซอมอยู่ซั่นนะ บัดนี้บ่ เอาเลย เฮาปฏิบัติธรรมนี่ เฮาบ่ทำลายไผอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ให้ผู้ใดมาทำลายเฮาคือกันเด้ อย่ายอมเด้ สิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ยิ่งกว่าคนพวกเลวๆ สารพัดเลวทั้งนั้นแม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้เคยคิดว่าจะทำลายไผ มีแต่สิสร้างสรรค์ ซ่อยเหลือคนทุกข์คนยากคนจน แล้วก็ส่งเสริมคำสอนพุทธเจ้า เผยแผ่ออกกระจายไป เผยแผ่กระจายออกไปเด้ ถ้าสิแก้โลก แก้กฎหมาย บ่มีทางแก้ได้ดอก ธรรมะเท่านั้นแก้ได้นะ มงคล 38 อย่าง ถ้าถูกบรรจุเข้าไปในหลักสูตร เริ่มต้นเรียนแต่เป็นเด็กน้อย ป.1 เรียนพุทธประวัติ ป.6 ไหลขึ้นไปฮอดพุ้น ก็เรียนมงคล 38 รับรองแก้ได้ก็แล้วกัน แก้กฎหมายแก้บ่ได้ดอก แก้ที่ใจคนต่างหากแก้ได้ ถ้าสิแก้โลกอะนะ แก้ใจคนนี้ อันนั้นถ้าแก้ใจคนได้แล้ว การปกครองบ่ต้องปกครอง เพราะว่ามัน